การปิดน่านฟ้าพี่คิดว่าโควิดน่าจะเป็นครั้งแรกในโลกทำให้ทุกประเทศต้องปิดน่านฟ้า
ผมผ่านวิกฤตมาหลายครั้งนะครับ ก่อนสึนามิ ช่วงสึนามิ โรคซาร์ก็ไม่เคยเจอวิกฤตหนักขนาดนี้ที่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย แม้แต่คนเดียว
รายได้เราหายไปหมดเลยขณะที่เราก็ยังพยายามที่สุดนะคะที่จะประคับประคองพนักงาน น้องๆทีมของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ดีที่สุดที่เราจะทำได้
ครับ
การคาดการณ์ของ SCB อย่างนี้ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะเป็นแบบนี้เราควรจะตัดสินใจ
ครับ ครับ
อย่างไร
แชร์ข้อมูลกันนะ
ค่ะ แชร์ข้อมูลกัน
แชร์ข้อมูลกัน
แล้วก็ให้คำปรึกษาในในหลายๆเรื่องมาก
ครับ
ได้รับการสนับสนุนจาก SCB เราเดินหน้าเลยค่ะเราเดินหน้าแบบเต็มที่เต็มกำลัง Coral ตอนนี้ในสนามบินใหญ่ทั่วประเทศนะคะ Coral มีครบในทุก port แล้วทุก station แล้ว เราวางแผนนำไทย Hospitality ออกไปต่างประเทศ SCB สำหรับพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อน พี่ๆในทีมที่ดูแลเราเป็นเหมือนครอบครัว อะไรที่เราปรึกษา SCB เห็นด้วยเนี่ย เกินครึ่งเรา success แน่นอน